もうちょっともうちょっと本当の言葉と少し
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 7th Sis Channel นะครับผมพบกับผมชินซังหรือพี่ชินเช่นเคยครับ สวัสดีครับ ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ 7th Sis Channel รายการที่พี่ชินนะครับผมจะมาสอนเทคนิค หรือว่าลูกเล่นต่างๆนะครับผมของเกม Tokyo 7th Sisters นั่นเอง ก็จะมีการ spoil เทคนิค การสอนวิธีการทำต่างๆเรียกได้ว่ามีระบบอะไรนะครับผมหรือมีเทคนิคเจ๋งๆยังไง ก็จะมาอธิบายให้ได้รู้กันไปหมดเลยว่ามีทำยังไงบ้างให้เราเก่ง ให้เราได้คะแนนเยอะๆ หรือว่าทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับผม โดยในตอนที่แล้วนะครับผมก็ได้มีการอธิบายถึงการโอน ID ไปแล้วนะครับผม ซึ่งก็เป็นฟีเจอร์ที่ทุกคนเนี่ยควรจะต้องทำเตรียมไว้ ส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีพูดถึงระบบต่างๆของเกมแล้ว รวมถึงสอนหรือว่าแนะนำระบบ tutorial ด้วย ซึ่งในวันนี้ครับผมก็จะมาอธิบายกับฟีเจอร์หลักอีกฟีเจอร์หนึ่งของเกมนี้ นั่นก็คือระบบการอัพเลเวลของการ์ดนั่นเอง เรียกได้ว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะสนใจระบบนี้มาก เพราะว่าเป็นตัววัดผลเลยนะครับผมว่าทำยังไงให้ทีมเราเก่ง คะแนนเราเยอะสู้ชนะคนอื่นนะครับผม อันนี้นี่คือสำคัญมาก หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าทำยังไงต้องอัพเลเวลยังไงบ้าง หรือว่าอัพเลเวลยังไงให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับผม วันนี้เราจะมาอธิบายกันให้รู้ชัดกันไปเลยว่าทำอย่างไรบ้างนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม โอเค เริ่มต้นกันที่เมนูก่อนนะครับผม มันจะมีเมนูอยู่ตรงนี้เลย หมวดจัดการและฝึกซ้อมนั่นเองนะครับผม อยู่ตรงล่างซ้ายของหน้าจอของเมนู กดปุ่มเข้าไปเลยนะครับผม กดเข้ามาแล้ว ทีนี้อธิบายเมนูตรงนี้ก่อนละกัน จะมีทั้งหมด 4 เมนูหลักด้วยกันนะครับผม ก็จะมีเมนูอันแรกเลยก็คือฝึกแบบกลุ่ม ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะโฟกัสในวันนี้ อันที่ 2 ก็คือการฝึกพิเศษนั่นเองนะครับผม อันถัดมาก็คือการให้ไอเทมเพื่อปลดล็อก skill นะครับผมรวมถึงเปลี่ยน type ด้วย แล้วก็จะมี ขายการ์ดนั่นเอง ซึ่งโอเค ขายการ์ดเราจะขอไม่อธิบายก็แค่กดเข้าไปขายการ์ดนั่นเองนะครับผม จะไว้อธิบายหลังสุด วันนี้ที่เราจะมาโฟกัสคือการฝึกแบบกลุ่มนั่นเอง ว้าว ซึ่งการฝึกแบบกลุ่มนี่แหละก็คือการอัพเลเวลการ์ดนั่นเองนะครับผม คราวนี้กดเข้าไปเลย มันจะมีให้เลือกอยู่ 2 ส่วน ส่วนซ้ายกับส่วนขวาละกัน อธิบายให้ฟังเป็นแบบเป็นพอสังเขปก่อนแล้วกันนะผมว่าการฝึกแบบกลุ่มคืออะไร การฝึกแบบกลุ่มก็คือการเหมือนกับถ้าเกิดอธิบายเอาแบบตามภาษาเกม RPG นะคือการกินการ์ดนั่นเอง คือเราจะเลือกการ์ดที่เราจะเอาจะให้เลเวลตัวนี้มันสูงขึ้นมา1ใบ แล้วการ์ดที่เราไม่ใช้ไปสลายไปย่อย หรือว่าไปให้การ์ดที่ต้องการเนี่ยกินเข้าไปนั่นเอง หรือพูดง่ายๆคือเอาแบบเอาการ์ดรองอ่ะไปเสริมพลังให้กับการ์ดหลัก ซึ่งแน่นอนว่าการ์ดรองก็จะเสียไปนะครับผมก็คือจะหายไปเลยเรียกได้ว่าถูกเสียสละไปเพิ่มพลังให้แล้วนั่นเอง ดังนั้นเวลาที่เราจะเล่นเกมนี้นะครับผมก็ควรจะต้องเลือกโฟกัสเฉพาะการ์ดที่เราต้องการ หรือว่าที่เราชอบ หรือว่าที่เราคิดว่ามันเก่งไว้สักประมาณ 9 ใบ คือทีมเราจะมี 9 ใบไงแล้วก็อัพเลเวลใบนั้นๆไปก่อนนั่นเอง หรือจะเฉพาะสีก็ได้เพราะว่าเกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันจัดทีมได้แบบเป็นสีที่ต้องการ หรือจะเฉพาะระดับที่สูงๆก่อนก็ได้นั่นเองนะครับผมโดยรวมสำหรับผู้เล่นมือใหม่ แนะนำให้โฟกัสที่การ์ดระดับ G ขึ้นไปก่อน จะเป็นการระดับ G ก็ได้หรือระดับ GS ก็ได้นะครับผม ก็ถ้าเกิดมีโอกาสหามาได้ ก็ควรที่จะเน้นฝึกการ์ดใบนี้ไว้ เพราะว่ายังไงระดับ G หรือระดับ GS ก็จะมีระดับของพลังสูงกว่าระดับอื่นอยู่แล้ว เพราะว่าเกมนี้จะมีได้ตั้งแต่ระดับ G สูงสุดไปนะครับผมก็จะมี G S สูงสุดแล้วก็ค่อยๆไล่ลงมา ยกเว้นว่าโอเค ถ้าเกิดในตอนที่คลิปนี้ออกไปแล้วเนี่ย แผ่นมันจะยังไม่อัปเดตระดับการ์ด P แต่ว่าในเร็วๆนี่แหละ หรือว่าตอนที่ดูย้อนดูมาดูคลิปนี้ที่หลัง ก็จะมีการ์ด P มาแล้วซึ่งก็จะเก่งที่สุดนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือเราหาการ์ดหายากใบไหนได้ ก็โฟกัสที่ใบนั้นเป็นตัวหลักในการอัพเลเวลก่อนนั่นเองนะครับผมสำคัญมากเลย คราวนี้ก็ก่อนอื่นก็กดฝึกแบบกลุ่มเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะเสียสละพวกการ์ดระดับ B ที่หาง่ายๆ เช่นเปิดกาชา Friend Point scout ก็เจอเล่นเพลงก็ได้เนี่ยเราจะการ์ดระดับ B พวกนี้มาเป็นวัตถุดิบในการอัพเลเวลนั่นเอง กดไปที่ idol ที่จะฝึกก่อนคือเลือกตัวที่เราต้องการก่อนนะครับผมว่าเราจะเอาตัวนี้ให้ level up นะ กดเข้าไปเลย มีการ์ดเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวขอเรียงระดับก่อนละกันนะครับผมพี่ชินจะเลือกการ์ดที่เอาหายากมากขึ้นก่อนละกันเนี่ยพวกนี้มีการ์ดหายากมาก ก็จะโฟกัสที่การ์ดหายากไว้ก่อน หรือจะเลือกที่ Attack สูงก่อนก็ได้ โฟกัสที่การ์ดที่ Attack สูงๆ จะได้แบบเก่งๆนั่นเอง งั้นเดี๋ยวขอเลือกเป็นการ์ดใบนี้ละกันนะครับผม คุอนจิชิซุกะเทศกาลภาพยนตร์อยากจะอัพการ์ดใบนี้มากๆเลยนะครับผมก่อนอื่นกดค้างไว้นิดนึงดีกว่าเพื่อดูรายละเอียดของการ์ด การ์ดแต่ละระดับจะมี level max ไม่เท่ากันนะครับผมอย่างเช่นคุอนจิชิซุกะเทศกาลภาพยนตร์ใบนี้เป็นการ์ดระดับ GS ซึ่งหมายความว่าจะมี level max อยู่ที่ 80 นั่นเอง ซึ่งแสดงตรงนี้ครับผม ตอนนี้ก็ level 46 แล้ว พลังชีวิตกับพลังโจมตีก็อยู่ตรงนี้เนาะซึ่งหมายความว่าโอเค ตอนนี้เลเวลมันยังไม่เต็ม แต่ถ้าเกิดเลเวลเต็ม 80 แล้วก็จะอัพต่อไม่ได้ คือจะอัพเอาการ์ดเข้าไปให้กินก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาพูดง่ายๆดังนั้นก็เราก็โฟกัสว่าอ๋อจะทำให้เธอเลเวล 80 ให้ได้นั่นเองนะครับผม คราวนี้ก็กดเลือกตัวเธอเลย เธอก็จะมาอยู่ในหมวดนี้แล้ว พร้อมที่จะโดน level up แล้วจริงไหม จากนั้นเราจะมาเลือกการ์ดที่จะต้องเสียสละให้ชิซึกะของเราเนี่ยมีการ level up เพิ่มขึ้นนะครับผม กดที่ปุ่มตรงนี้เลย เลือก partner จริงๆคือจะกดตรงนี้ก็ได้ คือกด idol ที่ฝึกเนี่ยจะกดตรงนี้หรือกดเลือก idol ตรงนี้อันเดียวกันนะครับผม ส่วน partner กับเลือก partner ปุ่มนี้ก็เหมือนกัน คือจะกดที่จอตรงนี้ก็ได้ หรือจะกดที่ปุ่มก็ได้เนี่ยกดปุ่มก็ได้อะได้เหมือนกันเห็นไหม คราวนี้ก็มาเลือกการ์ดที่ต้องการดีกว่านะครับผม แต่เพื่อป้องกันไม่ให้การ์ดที่เราใช้อยู่ แต่ไม่ได้ใส่เข้าทีมเผลอโดนกินไปนะครับผม พี่ชินก็จะเลือกตรงนี้นี่ มันจะมีเรื่องของการจัดเรียงอยู่ อันนี้จะเป็นการจัดเรียงระดับของการ์ดพี่ชินก็จะเฉพาะการ์ดบรอนซ์เท่านั้น ก็จะแสดงเฉพาะการ์ดบอลที่เรามีระดับบอลนั่นเองนะครับผมก็เลือกตัวที่เราต้องการอัพเลเวลใส่ลงไปเลย แน่นอนว่าจะมี trick ในการเลือกการ์ดอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นการ์ดที่สีเดียวกัน type เดียวกันอย่างเช่นชิซุกะเป็นนางแบบจริงไหมถ้าเกิดเราเลือก type นางแบบที่เป็นสีเขียว เป็นการ์ดที่โดนกิน ก็จะได้รับ EXP ที่สูงขึ้นกว่าใช้อันอื่นนั่นเอง ก็คือคุ้มค่ากว่านั่นเองนะครับผม หรือเป็นการ์ดที่ระดับสูงขึ้น เช่นเป็น S เป็น Double S อย่างเงี้ย ก็จะคุ้มค่าเข้าไปอีก หรือยิ่งการนั้นเลเวลสูงขึ้นไปอีกนะครับผม ก็เอ้ยมันคุ้มค่าจริง ๆ ทีนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผม คราวนี้สมมติพี่ชินเลือกสัก2ใบก่อนละกันนะทุกครั้งที่เลือกก็จะเสียเงินจริงไหมอย่างเช่นตอนนี้ไม่เลือกก็จะไม่มีค่าฝึกอยู่เป็นศูนย์อยู่นะครับผมแต่ถ้าเกิดกดปุ๊บก็จะขึ้นมาแล้วต้องเสียเงิน 4,700 นะกดอีกทีนึงนะเสีย 9,300 นะกดอีกทีนึงนะเสีย 13,900 นะแบบนี้คือยิ่งกดเยอะทุกครั้งก็จะค่อยเยอะขึ้นเรื่อยๆขึ้นอยู่กับเลเวลของการ์ดยิ่งเลเวลการ์ดสูงขึ้นก็จะต้องเสียเงินในการฝึกแต่ละครั้งมากขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับผมแต่เดี๋ยวจะมีเทคนิคที่ทำให้มันคุ้มค่าแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะทีนี้สมมุติว่าใช้3ใบนี้ก่อนนี่คือทำ sample ให้ดูก่อนนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราก็กดเริ่มฝึกได้เลยแต่ถ้าเกิดใบไหนไม่เอาอย่างเช่นเดี๋ยวเอ้ยใบนี้ไม่เอาอยากเก็บไว้ก็กดเอาออกตรงนี้ได้อะมันก็จะออกไปนั่นเองเราจะเข้าไปเลือกเพิ่มซ้ำกี่ครั้งยังไงก็ได้เลยขึ้นอยู่กับว่าเราจะพอใจนะครับผมทีนี้สมมุติเลือกเอา3ใบนี้แล้วกันพร้อมฝึกแล้วกดเริ่มฝึกเลย ก็จะมีแอนิเมชันในการฝึกขึ้นมาซึ่งเราสามารถกดหน้าจอเพื่อ skip ได้นะครับผมแต่โอเคจบพอดีก็จะบอกว่าอ๋อมีการได้ EXP เพิ่มขึ้นแต่เนื่องจากว่าตัวเนี้ยเลเวลมันสูงแล้วแล้วก็มีการ ใส่แค่การระดับ B นะ EXP ที่ได้มันจะน้อยไปหน่อยอาจจะต้องแบบใส่เยอะๆอัพทีเดียวอย่างเงี้ยดังนั้นนะครับผมก็นี่จะเป็นการอัพเลเวลเบื้องต้นนั่นเองซึ่งนั่นนะว่าก็จะมีการ์ดตัวช่วยเช่นโคนี่ชุดวอลที่เป็นสีแดงสีเขียวหรือสีรุ้งพวกนี้เนี่ยจะเป็นการ์ดที่สำหรับเอามาอัพเลเวลตรงนี้อย่างเดียวซึ่งมันคุ้มค่ามากเพราะมันให้ EXP เยอะนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็จะแจกตามอีเวนต์ต่างๆพยายามไปตามล่าหามันกันให้ได้รับรองว่าอัพทีคุ้มค่าแน่นอนยกตัวอย่างเช่นเลเวล80 ของ GS อย่างเงี้ยใส่โคนี่รุ้งไปสักประมาณ5ใบเลเวลก็น่าจะเต็มแล้วนะครับผมซึ่งแบบไปตามล่ากันเลยมันคุ้มค่ามากๆทีนี้ เรามาว่ากันต่อ เมื่อกี้พี่ชินบอกไว้ว่า เวลาอัพเลเวลยิ่งเลเวลสูงค่าใช้จ่ายมันยิ่งเยอะจริงไหมซึ่งนั่นนะว่ามันไม่คุ้มนะครับผมเพราะถ้าเกิดเราแบบทำเหมือนเมื่อกี้คราวนี้เลือกระดับ B ทีเดียวสัก12ใบอย่างเงี้ยเงินเสียทั้ง 50,000 เฮ้ยมันก็เปลืองนะทำยังไงให้ไม่เปลืองนะครับผมมันมีวิธีนั่นนะว่าสูตรในการคำนวณก็คือเอาการ์ดที่มียิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่ EXP มันก็จะได้ไปเท่านั้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันมีวิธีอยู่คือเราไปอัพการ์ดเลเวลต่ำๆให้เลเวลสูงก่อนแล้วค่อยเอามากินทีเดียวมันจะได้ประหยัดเงินไงยกตัวอย่างเช่นพี่ชินก็จะไปหาการ์ด B สักใบหนึ่งนะครับผมหรือจะเป็น BS ก็ได้ผสมขึ้นมาก็ได้พอดีไม่ได้เตรียมไว้การ์ด B แล้วกันนะเลือกมาสักใบหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็อัพเลเวลการ์ดใบนี้ก่อนนะครับผมเห็นไหมอุ๊บชะมันพวกเลเวลต่ำๆมันกินเงินน้อยเนี่ยกินเงินแค่ 1,200 เองพี่ชินก็จะเอาเนี่ยการ์ด ระดับ B 1ใบแล้วก็ใช้การ์ด B อื่นๆเนี่ยมาอัพเลเวลให้ตัวให้เธอซะก็กดตกลงไปนั่นเอง ชึบเลเวลก็อัพละใบนี้ก็จะได้เลเวลสูงๆหน่อยสักเลเวล12ทีนี้ เราก็เปลี่ยนทำเหมือนเดิมแล้วก็ใช้ชิซึกะใบเดิมนะครับผมระดับ GS เอาชิซึกะใบเดิม แล้วก็กินการ์ดระดับอันนี้ซะระดับ B ที่เราอัพเลเวลเมื่อกี้ซะมันก็จะกลายเป็นว่าเราใช้แค่ เงินแค่สลับจ่ายการอัพเลเวลแค่ใบเดียวค่า 1,800 ทีเดียวจริงไหมแต่เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้อัพเลเวลทีเดียวหลายๆใบ B เมื่อกี้มันมาถูกอัดไว้ในใบเดียวแล้วเราค่อยเอาใบนี้ให้ชิซึกะกินแน่นอนว่ามันจะประหยัดเงินเพียงแต่ว่า EXP ที่ได้ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่ากับใบที่กินหลายๆตัวแต่ว่ามันจะช่วยเรื่องของการ save ค่าเงินโกมากๆเพราะว่าถ้าเกิดเราแบบเลเวลสูงๆเนี่ยแล้วเรากินแต่การ์ด B ที่เลเวลต่ำๆไปทีละ30ใบเงินหายเป็นแสนแน่นอนครับผมนั่นคือมันไม่คุ้มนั่นเองดังนั้นก็ทำอย่างนี้ก็จะได้ EXP ที่เยอะกว่านั่นเองนะครับผมค่อนข้างจะเยอะกว่าเมื่อกี้เลย ก็จะมีเทคนิคประมาณนี้นั่นเอง ก็คือไปพยายามเอาพวกการ์ดระดับ B อาจจะไปฝึกพิเศษเป็น BS ก่อน หรือเอาพวกระดับ S ไปฝึกพิเศษเป็น SS ก่อนก็ได้ แล้วอัพเลเวลพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแบบ ตุนไว้สักเลเวล10 กว่าๆสัก 3-4 ใบอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยมาอัพเลเวลทีเดียวตั้งแต่เลเวล1แบบกดทีเดียวให้มันเลเวล80 เลยอ่ะก็จะมีสูตรคำนวณอยู่แต่ว่าขอไม่อธิบายเพิ่มเติมแล้วกันไปลองทดลองดู แต่ว่ามันจะทำให้การอัพเลเวลของคุณสำคัญมากขึ้นหรือว่าเก่งมากขึ้นนั่นเองคำถามต่อมาทำไมต้องอัพเลเวลจริงไหมอัพเลเวลแล้วมันได้อะไร ได้พลังโจมตีที่เยอะขึ้น ซึ่งพลังโจมตีนี้สำคัญมากในการเล่น live stage นะครับผมในการเล่น live stage แบบนี้เนี่ยถ้าพลังโจมตีน้อยคะแนนที่ได้ก็น้อยแน่นอน ดังนั้นก็มีปัญหาละ รวมถึงในเรื่องของการ battle แน่นอนว่าพลังโจมตีพลังชีวิตสำคัญนะครับผม คุณต่อให้คุณไปหาการ์ด G หรือ GS มาอัดเต็มทีม 9 ใบก็ตาม แต่ถ้าเกิดทุกตัวเลเวล1หมดเลยอย่างเงี้ยพลังมันก็น้อยน้อยประมาณระดับ S อะกับอีกคนหนึ่งที่บอกไปเอาระดับ S หรือ SS หลายๆใบอัพเลเวลจนเต็ม status ก็ดีกว่าแน่นอน ดังนั้นนะครับผมการ์ดในมือท่านอัพเลเวลเถอะครับ หาทางอัพเลเวลมันขึ้นไปเรื่อยๆ ให้เลเวลเต็ม ไม่จำเป็นต้องเป็น G หรือ GS ก็ได้ Double S บางใบยังเก่งกว่า G หรือ GS เลยนะครับผมก็ลองศึกษาข้อมูลดีๆ แน่นอนว่าการก็จะมีหลายๆคนที่บอกว่าทำแบบเอาการ์ด SS เยอะได้ G มาก็เสริม SS มีก็เอามาใช้ก่อนนะครับผมไม่ต้องเสียดายนะว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะอนาคตฉันเล่นอีเวนต์ได้ G มาเพิ่มอย่างเงี้ยแล้วการ์ด SS ที่ฉันทำไว้เราทำยังไง ก็ไม่ซีเรียสเอาไปอัพเลเวลเลยครับผม สมมุติว่าพี่ชินมีการ์ด SS อยู่ 3 ใบอย่างเงี้ยมีอยู่ 9 ใบเลยเต็มทีมละเต็มทีมแล้ว 9 ใบเลย แล้วอยู่ๆมีการ์ดเอ้ย GS ตัวใหม่มาชอบมาก แต่ A ที่ว่ามันเต็มทำยังไงดี ก็ไม่ยากเอาตัวหนึ่งออกมาเอา GS ใส่เข้าไปแทน แล้ว SS ที่เราไม่ใช้เนี่ยก็อัพเลเวลให้เธอให้ GS ตัวใหม่ก็ได้ GS ก็จะได้เลเวลอัพขึ้นมาด้วยนั่นเองก็กลายเป็นว่ามันมีแต่ได้กับได้นั่นเองนะครับผมหรือถ้าไม่ซีเรียสก็เก็บไว้ในหอพักก็ได้นั่นเอง ส่วนหอพักคืออะไรเดี๋ยวไว้อธิบายคราวหน้าละกัน แต่ในวันนี้ก็ผมก็จะเป็นการแนะนำการอัพเลเวลให้กับการ์ดนั่นเองนะครับผมสำคัญมาก เข้าไปที่หมวดการจัดการและฝึกซ้อม ฝึกแบบกลุ่มนะครับผมแล้วก็เลือกการ์ดที่ต้องการ แล้วก็เลือกการ์ดที่จะเสียสละนั่นเอง ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญในการเล่นเกมนี้ เกมนี้ถ้าเกิดเราไม่อัพเลเวลการ์ดให้สูงหรือให้เต็มจะลำบากมากครับผมในการเรื่องของอาการเล่นอีเวนต์ต่างๆ หรือว่าการทำคะแนนนั่นเอง แต่ใครก็ตามที่สามารถทำพลังโจมตีสูงๆรับรองว่า คะแนนหรือว่าสิ่งที่ได้มามันคุ้มค่าแน่นอนดังนั้นครับผมตอนนี้คือพยายามนิดนึง พยายามไม่ค่อยอัพเลเวลการ์ดไปเรื่อยๆ การ์ด B เนี่ยมันจะค่อยๆได้เข้าตัวมาเรื่อยๆแน่นอน เราทำอะไรก็ตามมีโอกาสได้เยอะมาก เล่นเพลงก็ได้ scout ก็เจอ กดกาชา friend point ก็เจอนะครับผม มันแบบมีแต่เทคนิคการได้การ์ด B เต็มไปหมดเลยแบบแทบจะล้นอยู่แล้ว ดังนั้นก็ไม่ต้องเอาไปขายเกมนี้เนี่ยแทบไม่ต้องขายการ์ดเลย เอาไปอัพเลเวลคุ้มกว่านั่นเอง ส่วนอัพยังไงให้ประหยัดตังค์ก็อย่างที่สอนไปเอาแบบตัวเล็กๆอัพเป็นกองเดียวกันก่อนแล้วค่อยอัพใส่ตัวใหญ่อีกทีนึงมันคุ้มกว่าแน่นอนครับผม ทั้งหมดนี้ก็คือการ สอนแล้วก็การรีวิวนะครับผมแนะนำการอัพเลเวลการ์ดในหมวดจัดการและฝึกซ้อมฝึกแบบกลุ่มนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าทุกทุกเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่แบบว่าน่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้ว ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่ชินกับการสอนก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อตอนหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายอัพเลเวลกันนะ